ค่อยๆบิดนะรถแรงนะ
ต้องวัดอะไรด้วย
ก็ปกติ
ไปหน้าอะไร
เดี๋ยวก็
อยู่ว่า
เข้าที่ บิดเลย มี ตัด
เก๋ตัดด้วย
ถ้าเบรกตัดเลยบิดไม่ไป
ยอดเลย
ถ้าเบรกก็ตัดเลย
นี่ก็ burn ไม่ได้
burn ไม่ได้ burn ไม่ได้
เบรกตัด burn ไม่ได้แต่คันนี้ขี่ดีอ่ะ
ขี่นิ่ม
เออขี่ดีอ่ะ
ก็เอาไม้ขัดล้อไว้ดิ
<laughs>
ไม้ขัดล้อไว้มันจะ burn หรือเปล่า
ล้อหน้านะ
ใช่
burn แห้งหรือ burn เปียกอะไรก็ว่าไปต้องใช้น้ำอ่ะ
ใช้น้ำด้วยนะ
burn ไปดิ
จริงนะตั้งแต่ผมขับมารถเมล์
burn ไม่ได้100 ตัวแล้วไปได้
ไม่เหมือนเลยนะ
เหมือน <laughs> ขับอย่างเดียวอ่ะ นี่ นั่นแหละประมาณนั้นแหละครับ ขาตั้งตั้งไม่ได้ครับทำไงครับ
หนา
นี่เป็นไงครับ
ไฮไลท์เลย
ไฮไลท์ครับไฮไลท์จะส่งงานแล้วแต่ โอเค
นี่เราคนเขามาจ้างให้ทำพอคนทำเสร็จชักอยากจะไม่ให้แล้ว
<laughs> จะเอาเองแล้วใช่ไหม
ซื้อกองกันดีกว่า
ไป
เออ